เวลานั่งสมาธิตัวโยกไหวไปมานะผิดหรือเปล่านะอันนี้มันยังไม่ได้วัดนะครับว่าผิดหรือถูกนะ แต่วัดได้ว่าตอนนั้นเนี่ยจิตของเรายังไม่ตั้งมั่นก็มีผล ผลักดันให้ร่างกายเนี่ยขยับเคลื่อนไหวไปมาได้นะโดยที่คืออาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว คล้ายๆคนเมาเหล้าอ่ะคือ เคยไหมมีถ้าเคยกินเหล้ามานะกินเหล้าไปเนี่ยแล้วเราเมานะ รู้สึกตัวทุกอย่างว่ากำลังขยับเคลื่อนไหวไปไหนแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้นะต้องมีคนมาลากไปอะไรต่อมีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมันคล้ายๆแบบนั้นเนี่ยคือจิตของเราเนี่ยยังไม่ตั้งอยู่ในจุดที่มีสติยังไม่ทรงสตินะครับถ้าหากว่าทรงสติแล้ว มีความตั้งมั่นแล้วเนี่ยกายจะนิ่งนะอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่ากายระงับไม่กวัดแกว่ง